เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
สิบสองนาฬิกาสามนาที ศบคเผยพบผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่ สิบห้า ราย ผู้ป่วยสะสม สองพันแปดร้อยยี่สิบหก ราย รักษาหายแล้ว สองพันสามร้อยห้าสิบสอง ราย วันนี้เสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่ง รวมเสียชีวิตสะสม สี่สิบเก้า สิบสองนาฬิกายี่สิบเก้านาที พลเอกประวิตรไม่ตอบเดินออกจากโพเดียมหลังสื่อถามปมกองทัพบกจัดซื้อ ห้าสิบ ยานเกราะล้อยาง โยนให้กองทัพบกชี้แจงเอง สิบสองนาฬิกาสามสิบหกนาที อนุทินสั่งการผ่านไลน์ทำแผนใช้งบเงินกู้ สี่จุดห้า หมื่นล้านบาท แก้ปัญหาโควิด สิบเก้า เน้นความโปร่งใสตรวจสอบได้ ย้ำจัดซื้อของไทยก่อนเพื่อให้เศรษฐกิจหมุนเวียน สิบสองนาฬิกาสี่สิบแปดนาที ตำรวจสายไหมตามรวบคนร้ายตระเวนลักทรัพย์บ้านหรูช่วงเคอร์ฟิวแล้ว พบเคยข่มขืนเหยื่อขณะก่อเหตุด้วย ล่าสุด สิบสองนาฬิกาห้าสิบห้านาที หนุ่มควงปืนบุกเดี่ยวชิงเงินธกสสารภาพติดเงินบริษัท สามแสน ตำรวจนำตัวไปชี้จุดประกอบคำรับสารภาพก่อนนำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup